ชาวบ้านทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วแล้วหน่วยกู้ภัย
พี่อะไรเนี่ยเอาเพื่อนมาด้วยเหรอ
โอ้ยปิง
พี่เอาเพื่อนมาด้วยเหรอ
โอ้ยตัวเบอเริ่มเลยดีนะไม่โดนผม
ไม่ได้อยู่
พี่เอาเพื่อนมาด้วยเหรอเอาอะไรเคลียร์พี่มันนั่น
อ๋อไม่ไม่ต้อง
หาอื่นเคลียร์เลย
เขาแล้ว
พี่ไพโรจน์พี่ไพโรจน์
เย็ด
ติดตูดพี่เลย
ติดตูดพี่มามันพี่ลุกมันก็ออกมาเลย
มันติดอยู่
เอาเกงเปล่า
ไม่เข้า
เอาเกงเปล่า
เซ็งเลยถ้าเข้ากางเกงนี่กูเซ็งเลยเนี่ย
พี่ช่วยเคลียร์ลงถังขยะเลยพี่
เปียจับปิงให้เขาหน่อยเจ๊ จับปิงให้พี่เขาหน่อย
เฮ้ยขึ้นแห้งตัว
ดูดเยอะ เฮ้ยลงถังขยะไหมพี่
ตัวนึง
วางพี่ปิงเยอะ
ปิงเยอะว่ะ
เยอะดิ
อะไรมานะมันกินของคน
ปิงเยอะนะมีมีตรงนั้นอีกตัวนะแถวนั้นอ่ะ เจ๊งมีแถวนั้นอีกตัวพี่
ดูดดูด
งั้นผมลงไปนานแล้ว งั้นผมลงไปนานแล้ว
ดีนะพี่บอกผมก่อนเนี่ยผมไม่รู้เนี่ยมันเข้า
ไม่ต้องไปนะไปที่นี่
พี่ขึ้น
ตังค์ไม่ต้องมา ไปดิ
เอ้าแล้วผมมา โอ้